สวัสดีครับนะพบกับอาจารย์สาธิตเชียงทองอีกครั้งหนึ่งนะฮะ หายไปพักใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับการทำ tutorial นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า นะ tutorial ต่อไปสำหรับวันนี้ก็คือเรื่องของ NCloth นะพอดีช่วงนี้เห็นนักศึกษาหลายคนเนี่ยพยายามที่จะทำเกราะเสื้อผ้าให้กับตัวละครของตัวเองเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า NCloth นะฮะผ้าต่างๆในมายาเนี่ยจะช่วยให้เราทำงานได้ดูดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ หลักๆก็จะมีนะฮะตัวโมเดลนะฮะตัวโมเดลที่เป็น ที่เราคิดว่าเราจะทำให้มันเป็นผ้า นะครับ อันที่ 2 ก็คือ Nucleus หลังจากที่เรา create NCloth มาแล้วนะฮะเราก็จะได้ตัว Nucleus ขึ้นมานะ Nucleus มีไว้ control gravity นะครับ air density แล้วก็ wind direction wind speed wind noise อะไรพวกนี้นะครับก็ ช่วย control ให้ผ้าของเรา act นะฮะได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมา NCloth ตัวพื้นผิวของผ้าเองนะฮะตัว NCloth เนี่ยก็ จะมี cloth shape นะฮะซึ่งไว้ modify ความแข็งกระด้างความหนานะหรือความฝืดหนืดต่างๆ พวกนี้ของตัวเนื้อผ้าเองนะฮะ ส่วนหลักๆใหญ่ๆก็จะมีประมาณนี้ อีกอันหนึ่งนะฮะก็คือนะตัว constraint นะฮะเอาไว้อะไรครับเอาไว้ยึดนะฮะเอาไว้ยึดระหว่างโมเดลกับผ้าให้อยู่ด้วยกันได้ อันนี้ก็เป็นข้อดีก็คือ constraint เนี่ยมันไม่เกี่ยงงอนเลยนะว่าโมเดลนะเอา bind skin ไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ยังสามารถยึดผูกติดมันได้นะฮะให้ผ้ามันรั้งอยู่กับตัวโมเดลได้ อันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ขั้นตอนแรกนะฮะเราจะ create ตัว โมเดลผ้าของเราเนี่ยให้เป็น NCloth ก่อนนะฮะเราก็ไปที่ nDynamics นะครับโหมด nDynamics แล้วก็นะฮะ nMesh นะฮะ create NCloth เราคลิกเลยครับเราคลิกเสร็จเรียบร้อยนะถ้าเราทดลอง play animation ดูเราจะพบเลยว่าโมเดลของเราเนี่ยผ้าของเราตกนะยังไม่ได้ interact อะไรกับตัว character เลย นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อมาเราจะต้องยึดนะฮะยึดผ้าของเราเข้ากับตัวละครหรือวัตถุตัวอื่นก็ได้ให้มันติดไปกับตัวละคร นะฮะโอเค ขั้นตอนแรกเราก็คลิกเมาส์ขวานะครับ นะขั้นตอนแรกคลิกเมาส์ขวาเลือก vertex นะสมมติว่าผมจะเลือก point นะ vertex ตัวนี้ผมกด shift เลือกโมเดลนะฮะเลือก vertex เหมือนกันสมมติว่าผมจะให้ตัวผ้ามันลิงก์นะครับ ผมอาจจะไม่ได้ลิงก์ทุกอันละกันนะฮะอันนี้พอทำให้เราดูเป็นตัวอย่าง โอเค นะ นะครับหลังจากที่ผมเลือก point นะฮะที่เป็นคู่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 ไว้เรียบร้อยแล้วระหว่างตัว character กับ ผ้าของผมนะผมก็ไปที่ constraint นะฮะผมเลือก constraint ชนิดที่เป็น component to component นะ component ก็คือส่วนประกอบ ในที่นี้ก็คือ vertex นะฮะผมก็คลิกเลย นะฮะ โอเค ถ้ามันยังไม่ขึ้นเนี่ยต้องอาจจะกรอกลับไปที่เดิมนิดหนึ่งนะฮะเราจะยังไม่เห็นบางทีมันค้างอยู่ เดี๋ยวผมกลับไป นะฮะตอนนี้เราจะเห็นแล้วว่าตอนเนี้ย นะครับ มีสปริงนะฮะดึงลังกันระหว่างตัว character กับตัวผ้าของเรา ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าไอ้ตัวผ้าของผมนะเดี๋ยวผมปิด ผมใส่ Lambert ให้แล้วกัน นะโอเค นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวละครของเรานะ interact กับผ้าอย่างไรนะฮะ ในเบื้องต้นเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่าไอ้ตัวผ้าตัวเนี้ยนะครับ โอเคนะมีเป็น NCloth ให้เราละแล้วก็ถูกลิงก์ไว้กับตัวละครของเรา แต่เป็นไงฮะทะลุนะฮะทะลุเดี๋ยวเราต้องจัดการทีละขั้นตอนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวผมปิด wireframe on shade ก่อนหนักเครื่องนะฮะโอเค ขั้นตอนแรกเรารู้แล้วว่าเราได้ผ้าแล้วนะฮะเราได้ผ้าแล้ว นะครับ ทีนี้ต่อมาเนี่ยเราต้องการให้ผ้าเนี่ยนะฮะมัน interact หรือ collide เข้ากับตัวละครนะฮะเราก็เลือกตัวละครเลยสำหรับ NCloth จะไม่เหมือนกับ Dynamic นะฮะ NCloth เราเลือกตัวละครที่เราต้องการให้มัน collide หรือปะทะกับผ้า เราก็ไปเลือกตัวละครนะฮะแล้วก็ create passive collider เรา create passive ก็เลย ทีนี้ลอง test ดูว่า ตัวละครของเราเนี่ย ตอนนี้ นะฮะผ้าทะลุหรือยังตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวละครของเราเนี่ยนะฮะผ้าไม่ได้กินเข้าไปในตัวมันละนะอันนี้ตัวหนึ่งที่ เราทำสำเร็จละนะครับ ต่อมาโอ้ยผ้าของเราปลิวสวัยเลยใช่ไหมฮะเห็นก้นตัวละครเลย อันนี้ก็ เราต้อง modify ต่อนะตั้งคำถามเวลาคุณทำงานพยายามตั้งคำถามเยอะๆนะครับโอเค ผ้าเราบางเบาพลิ้วไปนะฮะแล้วก็น้ำหนักของผ้าเนี่ยมันลอยในอากาศเยอะไปแสดงว่ามี 2 ตัวที่เราต้องทำก็คือ1นะฮะ nucleus นะฮะไปที่ nucleus แล้วก็ ดูซิว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เช่น gravity ตอนนี้มัน y -1 อยู่ละ แต่ค่าน้ำหนักของ gravity แรงดึงดูดของโลกมันน้อยไป แล้วก็เพิ่มนะเราจะเพิ่มเยอะๆเลยก็ได้นะครับ ลอง test ดูนะทีละทีว่า ตอนเนี้ยโอเคผ้าเราถูกดึงแล้วนะถ้าตัวละครของเราเคลื่อนที่ นะครับ ตอนนี้ผ้าของเราก็ จะมีน้ำหนักถูก ดึงดูดไปที่ แรงน้ำหนัก gravity นะฮะแรงดึงดูดของโลกเนี่ยก็มากขึ้น โอเคนะครับ ดีขึ้นละ ทีนี้ต่อมานะครับ ความหนาแน่นของ density เนี่ย ถ้าเราใส่ความหนาแน่นเยอะนะครับ มวลอากาศมันจะบางเบานะครับเราใส่ความหนาแน่นสัก 0.1นะน้อยๆ เพื่อให้มีมวลอากาศมีความหนาแน่นมากๆ หมายถึงเหมือนยกตัวอย่างเช่น ถ้าตัวเลขเยอะของ air density เนี่ยมันเหมือนกับเรายืนอยู่บนยอดเขาอะนะฮะ เราจะรู้สึกเลยว่าหายใจอึดอัดนะ มวลอากาศแผ่วเบานะครับ แต่ถ้าเราลดปริมาณลงน้อยๆนะ มันจะเหมือนกับว่าเราอยู่ใต้พื้นโลกอะนะฮะ มวลอากาศมันจะมีความหนาแน่นมากขึ้นนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ wind speed นะ เราสามารถใส่ wind ได้ แล้วก็ใส่ direction ในที่นี้ผมจะใส่-1นะ เพื่อให้ลมเนี่ยมันถูกพัดนะครับ ดึงดูดไปข้างล่างนะ สวนทางกันนะครับ ลงมาด้านล่าง อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูว่าหลังจากที่เรา set up ค่านี้แล้วนะฮะ เป็นยังไงบ้าง ดีขึ้นไหมนะ เราเห็นแล้วว่า 1 ผ้าของเราทิ้งตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็จังหวะที่ตัวละครขยับหรือ movement เนี่ย ผ้าของเราจะถูกดึงดูดนะ แล้วก็แอร์ก็ผลักพยายามที่จะผลักมันลงนะ เราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้ลักษณะของผ้าของเราเนี่ยนะจะไม่ค่อยปลิวไสวมากขึ้นนะฮะ ถูกแรงดึงดูดแล้วก็ลมเนี่ยบังคับให้ผ้านะครับตกไปที่พื้นนะมากขึ้นกว่าเดิม ทีนี้ปัญหาต่อมาคือเรายังรู้สึกว่าตัวเนื้อผ้าเนี่ยมันมีความบางเบาพลิ้วมากไปนะฮะทีนี้เราก็ต้องกลับไปดูที่ NCloth ตัวปัญหาละก็คือนะครับตัวผ้าของเรา สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องรู้ก็คือว่าคำศัพท์อย่างเช่น drag คือการดึงใช่ไหมฮะ สมมติว่าผมใส่ drag สักหนึ่งนะ ดึงให้ผ้ามันไม่ปลิวมากนะฮะ นี้ต่อมาผมจะต้องหาคำว่าอะไรดีนะฮะคำว่า damp นะ damp คือความฝืดนะ ผมใส่สักสองผมไม่แน่ใจผมยังไม่กล้าใส่เยอะนะฮะ friction ความหนืดนะ friction เราใส่สักสองอ่ะนะครับ bouncing เราไม่ใส่เพราะว่าเราไม่ต้องการให้มันกระเด็นกระดอนมาก นี้เราก็ลอง play ดูนะเราจะเห็นแล้วว่าตอนนี้นะ friction กับ damp กับ drag เนี่ยช่วยพยายามที่จะสร้างลักษณะเฉพาะพิเศษของตัวผ้าให้มันมีความหนืดมากขึ้นนะเราจะเห็นแล้วว่าตัวผ้าตัวนี้มันมีความหนืดมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะ อันนี้ก็ช่วย identify ลักษณะ นะของตัวผ้าได้ว่าเฮ้ยถ้าเราไม่อยากให้ผ้าของเราเนี่ยพลิ้วมากเกินไปนะเราก็อาจจะต้องปรับ friction มากขึ้น damp มากขึ้นหรือ drag มากขึ้น นะเห็นว่าตอนนี้ผ้าค่อนข้างที่จะให้อารมณ์ความรู้สึกว่ามันแข็งมากขึ้น นะ ไม่บางเบาพลิ้วเหมือนตอนแรก นะ ก็อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับง่ายๆนะครับว่าเอ้ยเราจะทำ NCloth ให้ติดไปกับตัว character ได้อย่างไรนะฮะไม่ทะลุ นะไม่ทะลุออกไป นะเราจะสังเกตเห็นว่า โอเค อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับจูน modify มากสักหน่อยนะฮะ แต่ด้วยคอนเซปต์เนี้ยนะฮะจะทำให้คุณทำ NCloth นะได้สมจริงแล้วก็ง่าย นะฮะต่อการทำงาน โอเค เดี๋ยวสัปดาห์หน้าหรือสัปดาห์ต่อๆไปอาจารย์ยังไม่รับปากนะว่าจะกลับมาพร้อมกับ tutorial อะไรนะแต่ว่าที่ตั้งใจไว้จะมีintroduce นะครับ basic particle นะอันนี้ก็สำคัญที่จะเป็นก้าวเดินอีกจุดหนึ่งนะที่อาจารย์มองเห็นว่าเด็ก Visual Effect เนี่ยค่อนข้างจะอ่อนเรื่อง Dynamic นะโอเคครับ ก็พบกัน ในครั้งต่อไปนะฮะ สวัสดีครับ